กสิกรไทยก็มีการปรับกลยุทธ์อ้าแขนรับลูกค้าเพิ่มด้วยสินเชื่อเงินด่วนตัวเดิมตัวเด่นๆ อย่าง Xpress Loan มีการจัดแคมเปญให้รู้สึกว่าลงสนามการเงินอีกแบบครั้งใหญ่ เป็นการเปิดโอกาสให้กับลูกค้า ได้กู้เงินฉุกเฉินชนิดที่ว่าไม่ต้องค้ำประกัน ทั้งแบบว่าไม่ต้องมีหลักทรัพย์ หรือทั้งแบบว่าไม่ต้องใช้บุคคลในการค้ำประกันด้วย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ Xpress Loan ให้ได้ผ่อนจ่ายวันละ 84 บาท คือจากยอดเงินแสนเลยนะ ชิวๆเบาๆ พร้อมกับให้การอนุมัติได้ไวมากใน 15 นาทีอย่างต่ำ พร้อมกับรับเงินไปใช้ได้ทันทีด้วย เพียงแต่ว่าการกดสมัครสินเชื่อทำได้ผ่าน K Plus ซึ่งจะเป็นแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็ให้เงินกู้ได้แบบถูกกฎหมาย ซึ่งเป็นการขอสินเชื่อที่กู้ง่าย แม้ว่าจะไม่มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารกสิกรไทย หรือว่าเดินบัญชีกับธนาคารอื่นอยู่แล้ว ก็สามารถสมัครผ่าน K Plus ได้เหมือนกัน แต่อาจจะต้องแนบสลิปเงินเดือนเพิ่มเข้าไป หรือแนบ statement 6 เดือนเข้าไป รวมถึงถ้ามีเอกสาร 50 ทวิปีล่าสุด ก็แนบเข้าไปได้ด้วย ผู้มีรายได้ประจำ คุณมีรายได้เพียง 7,500 บาทต่ำๆต่อเดือน อายุงานก็ไม่น้อยกว่า 6 เดือน แล้วก็มีภาระหนี้ที่พอสมควร ส่วนเจ้าของกิจการรวมถึงอาชีพอิสระ รายได้เพียง 20,000 บาท อายุงานอาชีพของคุณเนี่ยก็ไม่น้อยกว่า 1 ปี คุณจะได้รับเงินก้อนแล้วก็ได้รับเงินไปใช้ทันที ด้วยอัตราดอกเบี้ยต่ำสุด 17% ต่อปีตลอดอายุสัญญา หรือผ่อนเพียงเริ่มต้นหลักร้อย ประมาณ 200 บาทต่อเดือน การใช้จ่ายของคุณก็สามารถจะใช้จ่ายเงินได้ตามใจ เป็นการสมัครออนไลน์ได้ด้วยนะ เพราะว่ามันก็ได้เงินเร็ว การที่คุณจะปิดหนี้ได้ไว การที่คุณจะมีเงินเหลือใช้ ดอกเบี้ยที่ต่ำแบบนี้ แถมยอดผ่อนก็น้อยด้วย ผู้มีรายได้ประจำ สมมติว่ารายได้ต่ำสุดที่ 7,500 คุณมีสิทธิ์ที่จะกู้ได้ในวงเงิน 6,000 บาท แล้วก็ผ่อนสูงสุดที่ 24 เดือน ตกเดือนหนึ่งผ่อนเดือนละ 310 บาทเท่านั้น ส่วนอาชีพธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระ รายได้ต่ำๆเลย 20,000 บาท ฉะนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับวงเงินอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาท ผ่อนสูงสุดไปเลย 60 เดือน เดือนหนึ่งก็ส่งเพียง 830 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจอยากจะขอสินเชื่อ คุณสมัครผ่านแอป K Plus ซึ่งทำได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึงทุ่มครึ่ง หรือจะสมัครกับพนักงานก็ได้นะ ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา แต่ถ้าใครอยากจะสอบถาม ก็โทรไปที่สายด่วนบริการลูกค้า หมายเลข 02 888 8888 และกด 04 ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ